สวัสดี FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง FC แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องเล่าของอีหลาน้อยนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะพี่น้องมื้อวานนี้ก็คือเป็นมื้อฉลองนะคะองค์มหากองมหากองมหากฐินนะคะพี่น้องแต่สำหรับเสาร์นี้นะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลานะคะขณะที่แอดเพนกำลังเว้าอยู่นี่ก็คือเป็นช่วงที่กำลังสิถวายกองกฐินนะคะพี่น้องซึ่งก็เริ่มต้นจากการเอ่อเดินทางออกจากบ้านแม่หน่อยมานะคะพี่น้องเป็นการแห่กองกฐินมาถึงวัดนะคะพี่น้องเมื่อมาถึงวัดก็สิได้เป็นการถวายกองกฐินนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของความน่าประทับใจเนาะพี่น้องเนาะเออเอาเดี๋ยวแอดเพนก็มีภาพมาฝากประมาณนี้นะคะพี่น้องนี่นะคะตอนนี้ก็กำลังเอ่อเอิ่นว่ากำลังแห่นะคะพี่น้องเอิ่นว่าแห่กองกฐินองค์กฐินนะคะพี่น้องเข้าสู่อ่าวัดแล้วนะคะพี่น้องก็มีการได้อ่าโปรยทานนะคะพี่น้องเอ่อเดินนำนาก็คืออีหลาน้อยกับพ่อเอกแม่หน่อยนะคะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็สิถือว่าพ่อจะเข้ามาฮอดแล้วก็คือต้องเดินรอบบ่คะพี่น้องรอบโบสถ์บ่คะประมาณนั้นบ่พี่น้องไอ้เพิ่นเองก็นำภาพมาให้เบิ่งประมาณนี้นะคะนี่คือช่วงเวลาที่กำลังเดินอ้อมโบสถ์นะคะพี่น้องวางสั่นเนาะเห็นบ่คะก็คาดการณ์ว่าเนี่ยสิมีอีหลาน้อยของเฮานะคะพี่น้องเดินนำหน้านะคะจริงๆแล้วตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของช่วงจังหวะของบุญกฐินเนาะพี่น้องเนาะบ้านใดแต่บ้านใดเพิ่นก็จัดบุญกฐินเมิดนะคะพี่น้องแต่แน่นอนที่สุดกะอีหลาน้อยเฮาก็เป็นเจ้าภาพองค์มหากฐินในครั้งนี้แล้วเพิ่นเองก็จัดมาแล้วสองปีเด้พี่น้องนะคะนี่คือปีปีที่สองนะคะพี่น้องแล้วก็ปีที่สามก็คาดการณ์ว่าเพิ่นได้จับจองมือไว้แล้วเด้พี่น้องเนาะก็คือวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องให้ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการบอกล่วงหน้าจองหมอลำไว้แล้วนะคะพี่น้องจองหมอลำวงเจ้าของนี่ล่ะคณะเจ้าของเองนี่ล่ะนะคะพี่น้องสุดยอดว่าเออจ้างเจ้าของมาสองปีแล้วนะคะเรื่องเล่าของการลำดับนะคะลำดับงานเรื่องเล่าของการเตรียมงานนะคะพี่น้องอีหลาน้อยเองนะคะกับทางครอบครัวนะคะพ่อเอกแม่หน่อยเพิ่นเองก็ได้จัดสรรเรื่องเล่าของเฮ็ดบัตรแข็งออกจำหน่ายก่อนนะคะพี่น้องก็คือท่านใดที่สนใจจะร่วมบุญนะคะทำบุญร่วมกันนะคะพี่น้องก็มีการจับจองล่วงหน้านะคะในราคาบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะคะการได้ยินว่าเฮ็ดจำหน่ายออกไป เบ็ดเสร็จแล้วได้อยู่ที่ เจ็ดพัน ใบเลยเด้พี่น้อง เจ็ดพัน ใบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนก็ลองคูณเบิ่งนะคะพี่น้องว่าจะเหลือเงินเข้าวัดนี่บ่ได้น้อยเลยพี่น้องนะคะเรื่องราวของการทำบุญทำทานบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการโอนนะคะพี่น้องผ่านการโอนเข้าบัญชีของแม่หน่อยเป็นการโอนเข้าบัญชีของอ่าพ่อเอกนะคะพี่น้องเข้าบัญชีของทางวัดอีกโอ้ยบอกเลยว่าสุดๆนะคะพี่น้องนี่คือการมาร่วมทำบุญกับลูกสาวแห่งชาตินะคะนั่นก็คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะเป็นเจ้าภาพแต่ละปีบอกเลยว่ามหัศจรรย์นะคะพี่น้องเออจักลังไหลมาจากทางไหนเนี่ยสุดยอดนะคะพี่น้องเป็นเรื่องเล่าที่อ่าอยากจะให้ภาพบรรยายสัดส่วนใหญ่นะคะพี่น้องลังไหลมาแบบชนิดที่ว่ามืดฟ้ามัวดินมาทางออนไลน์มาทางโอนมาแน่เทิงสารพัดนะคะพี่น้องเรื่องเล่าของการจับจองบัตรนี่ก็โอ้ยจนว่าสายใหม่พี่น้องเออบอกได้ว่าพ่อเอกเพิ่นได้บอกเพิ่นบอกว่าอีหยังล่ะคอมเมนต์เพิ่นใหม่ประมาณนั้นเด้พี่น้องเออว่าจังซั่นอีหลีเด้เออก็ยังว่าโพดโพบักโม่บักแตงบ่พี่น้องเออเพิ่นรับบ่ไหวเด้แม่พี่น้องแอดเพนเองก็ทักไปอยู่แต่ว่าอาจจะทักไปช้าแอดเพนเองก็เลยเอ่อได้อนุโมทนาผ่านทางวัดไปเลยนะคะพี่น้องเนาะหากว่าท่านใดยังคงอยากจะบริจาคหรือว่าทำบุญร่วมกับอีหลาน้อยนะคะพี่น้องก็เข้าไปได้เด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งในช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องเด้อก็สิได้เข้าไปแล้วก็สิมีเรื่องราวของอ่าบัญชีธนาคารนะคะที่อยู่หั่นนะคะพี่น้องและที่สำคัญก็คือเอ่อพ่อเอกเพิ่นได้บอกว่านี่ไงแชทผมไหม้ว่าซั่นเพิ่นว่านี่แชทไหม้ครับอาจจะตอบช้าต้องขออภัยครับว่าซั่นเบิ่งดูพี่น้องแชทไหม้พี่น้องเออและที่สำคัญผู้ใดที่ได้จองล่วงหน้าไปแล้วนะคะพี่น้องในงานนะคะพี่น้องเพิ่นมีการจับรางวัลหารางวัลเด้พี่น้องเมื่อคืนนี้นะคะสำหรับกลุ่มคนที่ทุกคนที่จองไว้ก่อนล่วงหน้าบ่แม่นบัตรออนหน้างานเด้พี่น้องบัตรออนหน้างานก็ต่างหากเพิ่นมีรางวัลให้คือกันนะคะแต่สำหรับงานเมื่อคืนนี้นะคะพี่น้องเพิ่นมีรางวัลให้ถึงห้ารางวัลรางวัลละ ห้าพัน คะแนนเลยทีเดียวนะคะพี่น้องก็มีการจับทั้งแม่หน่อยทั้งอีหลาน้อยนะคะพี่น้องแม่หน่อยจับไปสองบัตรเออให้อีหลาน้อยห้าบัตรนะคะพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของทุกคนนะคะพี่น้องได้มีโอกาสได้ร่วมสนุกนะคะร่วมนะคะลุ้นรางวัลนำกันนะคะจริงๆแล้วคือทุกคนมีเจตนาสิอยากทำบุญหลายกว่านะคะในการทำบุญในครั้งนี้ก็มีโอกาสที่จะลุ้นรางวัลไปนำกันนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นหน้างานหรือบัตรแข็งที่จองล่วงหน้านะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นสิ่งดีนะคะสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นมันได้เกิดขึ้นแล้วนะคะพี่น้องส่วนเสาร์นี้ก็คือกำลังจะถวายกองกฐินแล้วตอนนี้นะคะพี่น้องในการแห่ไปเด้อพี่น้อง ช่วงที่แห่ไปอีหลาน้อยเองก็ได้อ่า อ่ากับครอบครัวนะเนาะพี่น้องได้ว่าจ้างนะคะพี่น้องรถแห่ รถแห่คันนี้ก็คือรถแห่ที่อีหลาน้อยเคยไปอยู่นำเคยไปแสดงนำเพิ่นเคยไปขึ้นหาอ่าหาเงินหางานนำเพิ่นว่าจะไปเพิ่นก็เลยอยากจะให้อ่ารถแห่ที่อีหลาน้อยเคยได้ไปอาศัยไผเพิงเพิ่นมาร่วมในบุญกฐินในครั้งนี้นะคะพี่น้องถือว่าเป็นการสนับสนุนอุดหนุนนะคะพี่น้องโอ้ยสุดยอดนะคะพี่น้องก็มีการแห่นะคะพี่น้องแห่ไปถึงวัดถึงว่าแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวไอ้เพิ่นก็สิมีภาพให้เบิ่งนะคะแล้วก็สิมีการมอบ นะคะมอบกองกฐินถวายกองกฐินให้กับทางวัดนะคะพี่น้องเดี๋ยวจังใดคลิปต่อไปไอ้เพ่นสิเว้าเรื่องเล่าวของยอดกฐินให้ฟังนะคะพี่น้องนะคะลำดับของงานเป็นจังใดแบบใดนะคะณตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของการแสดงความยินดีกับอีหลาน้อยนะคะพี่น้องอีหลาน้อยเป็นเด็กน้อยโตน้อยๆนะคะพี่น้องแต่มีความสามารถในการที่จะ เฮ็ดได้มาถึงตรงนี้นะคะสู่ผู้สู่คนเองก็รับรู้นะคะนี่คือสิ่งที่อีหลาน้อยได้ปฏิบัติ ยาวมาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะพี่น้องแต่เรื่องราวของการทำบุญกฐินเพื่อจะให้ทางวัดได้มี ทุกสิ่งแนวนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการไปบูรณะหรือว่าเรื่องราวของการสร้างก่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในวัดก็ขอให้ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นกุศลทั้งหมดนะคะพี่น้องที่อีหลาได้นำพาพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะคะพี่น้องก็ขออนุโมทนาสาธุนำเด้อจ้าเด้อสาธุสาธุสาธุนะคะขอให้ สู่ผู้สู่คนที่ร่วมบุญในครั้งนี้ขอให้เฮงๆปังๆหมานๆนะคะพี่น้องรวยๆสุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันนะคะท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องนะคะเพื่อว่าจะได้มีโอกาสนะคะหาแอดเพิ่นลงคลิปอันใดไปนะคะพี่น้องก็จะได้เห็นนำกันท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็นกับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อส่วนท้ายคลิปนะคะอีหลาน้อยกับพ่อโจก็ได้ฝากช่องกับแอดเพิ่นเชิญติดตามรับชมนะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี จี แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ